อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองหลังที่ชื่อว่า Rüdiger ครับ โดย Rüdiger ร่างนี้นะจะเป็นร่าง Showtime ที่เข้ามาใหม่นะครับ มากับสกิลอย่าง Fortress นะครับเนี่ยสกิลพิเศษ Fortress นะ หลายคนก็คงจะแบบ ตื่นเต้นหรือว่าอยากได้มาครอบครองนะ ก็ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากครับ น้องชายนะครับ น้องชาซาเน่นะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้เปิดแล้วก็ ให้รีวิวนะ ก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่า ไอ ดี ผมผมไม่เปิดอะผมมีอาราโค big time อยู่แล้วนะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าประหยัดงบไว้รอล่าตัวอื่นดีกว่านะครับ ก็ขอบคุณน้องชายมากๆนะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะ ที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวแล้วก็สนับสนุนช่องผมตลอดนะ ขอบคุณจริงๆนะ ไม่มีทุกคนก็คงไม่มี kaling ให้แบบ ได้ทำคลิปแบบนี้นะครับ ก็ มาขอบคุณน้องๆจริงๆนะที่แบบ support นะครับมาก่อนอื่นก่อนได้เลยเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ boost ที่ผมแนะนำนะครับ แนะนำว่าเป็น boost shutdown นะ แต่ส่วนตัวที่ติดใส่เป็น boost นี้คือสุ่มสุ่มได้นะ คือดวงดีจัดๆนะครับ สุ่มได้ก็เลยได้ใช้ boost นี้นะก็จะตัน ร้อยสี่ นะ ดันมากสุดคือ ร้อยสี่ นะครับ ก็ แนวทางการอัพนะครับ ผมก็จะอัพประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทางด้าน Rüdiger นะครับ นี่ก็ใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะ สี่ หก แปด สิบสี่ นะครับ ก็สามารถอัพตามกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เขาเรียกว่าอะไรวะใช้งานนะครับ ก็เปิดมาอยากได้ใช้งานก็สามารถอัพตามกันได้นะครับสำหรับ Rüdiger นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเป็น boost shutdown เนาะอย่างที่บอกไปนะครับ ก็มาดูไส้ในกันครับ โดยไส้ในของ Rüdiger นะครับ Rüdiger เป็นกองหลังที่มาในสไตล์ destroy เนาะนะครับเล่นให้ทีมชาติเยอรมันเล่นให้กับสโมสรมาดริดนะครับมีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับอายุ สามสิบเอ็ด นะครับถนัดเท้าขวานะครับผมนะแล้วก็มาในสไตล์ destroyer ตำแหน่งที่เล่นได้คือเซนเตอร์นะเราไปเพิ่มตำแหน่งเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะแต่ตำแหน่งแนะนำคือเซนเตอร์เลยนะครับโอเวอร์ก่อน boost เก้าสิบแปด ครับ boost แล้ว ร้อยสี่ ครับมีค่าพลังบอลยาว เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะ heading แปดสิบสอง ครับแล้วก็ค่าพลังเกมรับครับ เก้าสิบเก้า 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 เก้าสิบสอง ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ speed แปดสิบเก้า แต่ถ้าแต่ถ้าใช้ boost โค้ชเขาเรียกว่าอะไรวะที่ผมอัพมาผมจะเอาแค่ speed แปดสิบเก้า นะแต่ถ้าเราเล่นแบบพวกโค้ชที่มัน boost speed จะเป็น เก้าสิบ พอดีส่วนใหญ่ผมจะอัพมาเผื่อ อ่าคนที่ใช้เป็น boost โค้ช boost speed นะเพราะว่าผมก็เล่นโค้ช boost speed ก็เลยอัพเป็นสายนี้เนาะค่าพลังอ่า speed ต้น เจ็ดสิบเจ็ด ครับ kicking power เจ็ดสิบสี่ jump แปดสิบเก้า ความแข็งแกร่ง เก้าสิบสอง balance หกสิบหก stamina แปดสิบสี่ ใช้ สอง เท้าได้ high นะครับ สกิลพิเศษก็คือ Fortress สกิลมี heading ครับ running shot ด้วยนะโห man marking ครับ สกิลเกมรับ สกิล blocker สกิลแย่งโหม่งนะครับ สกิลสไลด์นะครับ Fortress สกิลเคลียร์ถ้ายาก สกิล fighting spirit นะเฮ้ยสกิลถือว่าครบมากๆนะ สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับผมคือ one touch แล้วก็ two pass นะ นอกนั้นผมถือว่าครบแล้วนะ heading แย่งโหม่งนะครับ สกิลเกมรับ สกิล blocker โอ้โหครบแล้วครับ ใส่ one touch two pass ครับ เป็นสกิลจ่าย เพิ่มเติมแค่นั้นเอง นอกนั้นถือว่าครบครับ ตำแหน่งที่ผมเอามาเล่นในคลิปก็จะเป็นหลังสามนะ มีฟานไดมีลูดิเกอร์ มีอาราโคนะ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันดีกว่าว่ารูดิเกอร์ร่างเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลย ครับผม มาเริ่มการรีวิวรูดิเกอร์ครับ <coughs> จังหวะนี้เป้สับมารูดิเกอร์จิ้มสวยๆล่อๆไป เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่ามันเก่งแล้วในระดับหนึ่งมากๆเลยนะสำหรับผมคือ หาหลังครบเครื่องแบบนี้ยากนะครับในการเล่นนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าก็สูสีกับเนต้านะใครที่มีเนต้าอยู่แล้วอาจจะไม่ต้อง ตามล่าก็ได้ครับในการเล่นนะ แต่ถ้าใครแบบขาดหลัง destroy รูปร่างลักษณะสูงใหญ่นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ครบเครื่องอ่ะผมว่ามันควรควรมีไว้ในทีมนะสำหรับผมคือเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมากๆเลยครับนี่ดูการเข้าบอลนะครับ <laughs> อาจจะมีพลาดบ้างมันก็เป็นธรรมดาเนาะนี่ แต่ว่าลูกโหม่งผมว่ามันแอบ ไม่ได้ดีเวอร์อ่ะแบบบางช็อตมันควรแบบโหม่งได้ดี มันก็โหม่งแบบไม่ได้ดีมากเวอร์ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับเนี่ยการเข้าบอลการเข้าปะทะ ก็ดีในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับผมก็ สำหรับผมก็เป็นอีกหลังมีหนึ่งตัวถ้าเทียบกับ destroy ด้วยกันผมว่าติด meta นะถ้าเทียบกับ destroy ด้วยกันนะนะครับมันก็คงเบียดหลังแบบ top top destroy ได้หลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เนต้านะครับหรือว่าเป็นแบบพวกเคลินี่คานาวาโร่อ่ะคือส่วนสูงรูปร่างลักษณะความเร็วมัน มันเฉลี่ยเฉลี่ยมาแล้วมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะสำหรับผมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเอามาเล่นหรือว่าใช้งานเป็นตัวหลักได้ยาวๆเลยนะ ถ้าฟอร์มไม่ตกนะย้ำถ้าฟอร์มไม่ตกเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น Showtime ข้อเสียก็คือมันมีโอกาสที่จะหัวตกนี่แหละข้อเสียของมันหลักๆเลยนะครับแต่ถ้าไม่รวมข้อเสียนี้ก็อยู่ในระดับที่เกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับลูดิเกอร์นะเป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำแล้วกันสำหรับหลัง destroy เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่า ครับผม <laughs> เป็นยังไงบ้างครับกับลูดิเกอร์ร่างนี้ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นหลัง meta เลยครับใช้คำว่าเป็นหลัง meta ได้เลย เพราะว่ามีความเร็วความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ลูกกลางอากาศดีนะครับสำหรับผมคือตัว top top นะครับถ้าเทียบกันนะครับถ้าเทียบไม่ยากก็จะเป็นทางด้านเนสตานะนะครับสำหรับผมนะเนสตานะแต่ข้อเสียของนักเตะ Showtime นะครับก็คือมีโอกาสหัวตกนะถ้าสโมสรแพ้หรือว่าเจ้าตัวโดนใบแดงอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะหัวตกนะครับก็เป็นข้อเสียอีกอย่างนะครับหลังจากเล่นมาเป็นตัวหนึ่งครับที่เล่นได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกภาคพื้นแล้วก็ลูกกลางอากาศ แต่ว่ากลางอากาศสำหรับผมอาจจะติดใจเล็กๆน้อยๆตรง heading ได้มาน้อยมาหน่อยนะนะครับอาจจังหวะการโหม่งจังหวะการอะไรอาจจะทำได้ ไม่ได้ดีมากนักแต่ทดแทนมาได้ด้วยส่วนสูงที่สูงตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบนะสำหรับใครที่ขาดหลังเดททอยผมว่าสามารถเปิดตามล่ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับ ลูดิเกอร์ร่างนี้เป็นอีกกองหลังอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำเนี่ยใครที่ขาดหลังเดททอยสามารถสลับลงกับทางด้านอาราโคได้นะหลายคนจะเข้ามาถามนะครับว่าพี่ชายอาราโคกับลูดิเกอร์นี่ยืนคู่กันได้ไหมสำหรับผมนะยืนได้แต่ว่าต้องคุมหลังดีๆหน่อยแต่ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่พรวดพลาดนะสำหรับหลังเดททอยที่ถ้ายืนคู่กันหลายคนคงจะรู้ข้อเสียตรงนี้ดีนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับลูดิเกอร์ถ้าตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า เต็มสิบเลยนะครับสำหรับลูดิเกอร์อาจจะติดตรงทางด้านเรื่องลูก heading นี่แหละที่ผมรู้สึกว่าไม่ชอบนะครับก็เลยติดตรงนี้ไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับสำหรับลูดิเกอร์ใครที่อยาก ให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์มานะหรือเล่นแล้วมีความรู้สึกไงคอมเมนต์กันมาได้เลยครับผม